แอน1 นาที
หนูหาคัตเตอร์ไม่เจอ
โอ้ยอดหัวเราะไม่ได้เลยเว้ย
เสร็จหรือยังพี่ปอมหนู
มาแล้ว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 
คนบอกว่าหนูเข้ากล้องไม่ได้หนูบวม
พี่นนท์ว่างไหม พอดีลูกค้าทัวร์
มาไลฟ์สดเหรอไม่ได้
คุณลูกค้าก่อนที่น้องสายรุ้งจะเปิดกล้องนะจ๊ะน้องสายรุ้งกำลังเตรียมความพร้อมกับเสื้อ hoodie อยู่นะครับนะกำลังเตรียมพร้อมกับเสื้อ hoodie อยู่ที่ แผนกยีนนะจ๊ะแผนกยีนแม็กยีนจะขายเสื้อ hoodie ในราคา659 บาทขายเสื้อ hoodie ในราคา659 บาทก็เลยเปิดกล้องคั่นเวลากับน้องสายรุ้งก่อนนะจ๊ะพอดีออเดอร์คุณลูกค้าที่อยู่ <laughs> ออเดอร์ค้างคุณลูกค้าเยอะน้องสายรุ้ง <laughs> จะเปิดกล้องอีกก็ยากเลยทีนี้โอ้แป๊บเดียวเองอะ20 <laughs> กว่าแล้ว <laughs> เจอแค่น้องแอนก็โอเคแล้วนะจ๊ะ
คนสวย
ตอนนี้ลูกค้าเยอะเราต้องปิดแมสคุณลูกค้าคุณลูกค้าเรียนเชิญนะสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะช่วงนี้จัดรายการ47 ปี47 บาทมาถึงแล้วนะฮะมาถึงแล้วสินค้ากำลังเติมกันอยู่เลย <laughs> เนี่ยเติมตั้งแต่บ่าย 2แล้วคุณลูกค้าเติมแต่บ่าย 2แล้วโอ้โหดูคุณลูกค้านะ
กางเกงหรือเปล่า
กางเกงด้วยจ้ะกางเกงด้วย47 บาทมีของเด็กจะมีด้วยอยู่ฝั่งนู้นจ้ะฝั่งนู้นก็มี อันนี้เอาไปเติมใช่ไหมอันนี้เกงวอร์มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องแอนโชว์ให้คุณลูกค้าเห็นหน่อย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูแกะ
เสื้อผ้าแบบนี้นะในน้องแอนโชว์ให้ดูนะคุณลูกค้าเดี๋ยวน้องแอนโชว์ให้ดูนี่34ท่านแล้วน้องแอนเอ้ยแอนออกกล้องวายคุณลูกค้าอย่างเงี้ยถูกมากเลยนะนี่อย่างงี้น้องแอนกลางเลย47 บาทคุณลูกค้า47 บาททันไหมทันไหมวันนี้ทันไหม43 คนทันไหมเอ้า43แล้ว45แล้วเอ้าขอ101วันนี้ <laughs> รองเท้าที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ก็ด้านหลังฝั่งนู้นนะจ๊ะรองเท้าก็47 บาทนะจ๊ะ47 บาท นี่กางเกงวอร์มคุณลูกค้ากางเกงวอร์ม เนี่ยเกงวอร์มแบบนี้นะคุณลูกค้าแบบนี้เลยเนี่ยกำลังเติมกำลังเติมและกำลังเติมคุณลูกค้านี่อย่างนี้เลยที่น้องแอนทำอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้ารีบมาน้องแอนบอกแล้วรีบมานะคุณลูกค้ารีบมาเลย <laughs> เดี๋ยวผมไปดูกล้องหลังดีกว่าโอ้โหน้องแอน51แล้ว
อุ้ยเขาเข้ามาดูอะไรกัน
อยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านี่ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ดีพี่นนท์เดินมาพี่นนท์ยกไม้ยกมือโบกไม้ยกมือคุณลูกค้าหน่อยแล้วโอเคส่งจูบด้วยโอ้ยคนเรา โอ้ย
โลเลยเนาะ
มีคุณพจนามีรายการใหม่มั้ง โอ้ เนี่ยพนักงานขายกำลังเติมอยู่นะกางเกงวอร์มอ่ะ คุณแม่ยกหน่อย เรียกคุณแม่เลยวันนี้ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใคร <laughs> นี่เกงวอร์มนี่47 บาทคุณลูกค้า17 บาทเอาน้องปลานี่ คุณแม่กับน้องปลาเห็นไหม <laughs> 17 บาท47 บาทเอาพี่นนท์47 บาท47 บาท นี่จ้ะนี่อ่ะแล้วก็รองเท้าที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ก็47 บาทนะคุณลูกค้า47 บาท47 บาทเห็นไหม47 บาท โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆคุณลูกค้าไปหนึ่งคุณลูกค้าหาไม่เจอดูป้ายเลยคุณลูกค้าดูป้ายดูป้ายเราวันนี้เราใส่ป้ายให้คุณลูกค้าเห็นเลยว่า47 บาท47 บาท47 บาท ท่านจะทันพี่พจนาผมจัดรายการทั้งวันเลยนะที่ทองแต่ผมจะไลฟ์สดในช่วงนี้แค่นั้นเองแค่นั้นเองไลฟ์สดช่วงนี้ช่วงที่เหลือผมก็ให้คุณลูกค้าจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกติเลยนะจ๊ะก็พยายามเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่สวมหน้ากากอนามัยคุณลูกค้าเข้ามาสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยว พี่ปากำลังเติมอยู่นี่เห็นไหมนี่47 บาท47 บาทนี่ เลือกด้านนี้เลยจ้าเกงวอร์มเลือกด้านนี้เลยครับนี่ด้านนี้เลยนี่ ด้านนี้เลยด้านนี้เลยด้านนี้เลยโอ้โห พี่ทองใบจ๋าวันนี้แป๊บหนึ่ง พี่ทองใบถามน้องสายรุ้งตัวตรงแม็กยินหน่อยว่าจะเปิดกล้องตอนไหนถ้าเปิดกล้องเนี่ยพี่จะตัดไปที่น้องสายรุ้งให้นะจ๊ะ มีโปรกี่วันมีโปรถึงวันที่3นะครับคุณลูกค้าถามมา81แล้วแอน81แล้ว พี่ปลาโชว์ก่อนแล้ว81แล้วปลา83แล้วนี่ไงคุณลูกค้ากางเกงวอร์ม47 บาทจ้า47 บาท เป็นผ้าสวยๆเป็นผ้าหนาๆสวยๆนุ่มๆก็มีนะจ๊ะคุณลูกค้านุ่มมากเลยนุ่มมากเลยโอ้ได้คนละ 3-4 ตัวเลยทีเนี้ย กางเกงวอร์มที่สวยเยอะแยะมากมาย จ้าราคาไม่เป็นไรจ้าแต่เราขาย47 บาททั้งหมดเลยค่ะ ราคาติดอยู่ไม่นับนะคุณลูกค้าราคาติดอยู่ไม่นับเด้อเราขาย47 บาทหมดทุกตัวเลยจ้า จ้าราคาปลอมราคาติดอยู่ราคาปลอม <laughs> อันนั้นราคาจริงแต่ว่าช่วงนี้เราลดราคาเหลือ47 บาทจ้า47 บาทนี่47 บาทนี่กางเกงนี้ก็47 บาทคุณลูกค้านี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ชุดมันชุดเป็นชุดเป็นชุดน่ารักน่ารักวันนี้มีครีมอาบน้ำแพรอท oil in bath ขายคู่ละ179ไหมจ๊ะครีมอาบน้ำอ๋อพี่วาสนารอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่วาสนาเอ๊พี่ปูอยู่แถวนี้เมื่อกี้แวบๆ47
47 บาททั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่จุดนี้ไป
บาททั้งหมดเลยนะจ๊ะทั้งหมดเลย